สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาติดบ่อบาดาลให้พี่ที่บ้านนะครับ วันนี้มาติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเป็นวันปีใหม่พอดี ถือโอกาสกลับบ้านนะครับ ก็เลยมาติด ซึ่งปกติแล้วจะให้พี่ที่บ้านพี่ชายที่บ้านช่วยติดให้ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม2แรง เข้าออก2นิ้วนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ อันนี้คือปั๊มเข้าออก2นิ้วนะครับ น้ำถือว่าแรงนะครับ ตรงนี้ เป็นรุ่น 15.5 คิว นี่ครับ ตรงนี้หย่อนลึก24 เมตร 6 ท่อน แต่น้ำอยู่ไม่ลึกนะครับ แต่ว่าทางพี่เจ้าของอยากให้หย่อนลึกไว้นะครับ เพราะว่าเผื่อน้ำลดลงประมาณนี้ ตัวนี้กล่อง control ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นปั๊มรุ่นประหยัดนะครับ รุ่น2แรงรุ่นประหยัด ก็ใช้งานได้ดี นะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็ซ่อมง่าย มีปัญหาก็ซ่อมง่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงดันสำหรับแผง6โวลต์นะครับ จะเป็น112โวลต์ รอบอยู่ที่ 3,100 รอบนะครับ แล้วก็ 11 แอมป์นะครับ ตอนนี้ วัตต์อยู่ที่ 1,235 วัตต์นะครับ ตอนนี้ที่ทำงาน เป็นเวลาตอนนี้ประมาณ 10:30นะครับ 10:30ก็ได้น้ำประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูแผงนะครับ ให้ทางที่เจ้าของ เขาตั้งโครงเองนะครับ ก็แล้วผมมาติดแผงให้ก็จะได้ประมาณนี้แผงนี่ครับ อันนี้คือ ทางพี่เขาตั้งโครงเองนะครับ ก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับ ผมคิดแค่ค่าของนะครับ ค่าของแล้วก็ค่าแรงนิดหน่อยเพราะว่าเป็นพี่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้เดินทางไกล ถ้าเดินทางไกลเนี่ยผมจะขายแค่ปั๊มนะครับ เพราะว่าจะไม่มีคนไปติดตั้งให้ อันนี้ถือว่าใช้ดีนะครับ รุ่นประหยัด น้ำก็แรงไม่แพ้กับรุ่นธรรมดา นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยแรงมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อที่พี่เขาจะเลี้ยงปลานะครับ เอาไว้แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นอ้อย นี่ครับ ประมาณนี้ อ้อยก็จะตัด ถึงเวลาตัดแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้ก็จะช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้นทำงานเกษตรได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับ น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับสำหรับการทำเกษตร ถ้าไม่มีน้ำ ก็จะทำอะไรก็ลำบาก ก็ ทุกวันนี้มีแผงโซล่าเซลล์ที่มาสูบน้ำบาดาลได้แบบนี้ก็ถือว่าช่วยเกษตรกรได้เยอะนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าแรงนะครับผม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ